สวัสดีวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเนาะ เพราะว่าอยู่เฉยๆ ปลั๊กไฟในห้องมันก็หลวมแล้วมันก็ดับพรึบ แล้วพัดลมก็ไม่ติด ตั้งแต่ เอ่อ เที่ยงคืนสี่สิบหกนาทีนี่แหละ ไปจนถึง ตีสี่หรือตีห้านี่แหละ เราไม่ได้เปิดพัดลมเลย แล้วเราก็ร้อนมาก แล้วเราก็นอนไม่หลับ คือแบบเหงื่อออกท่วมตัวเลย แล้วทีนี้เราก็พาหมาออกไปเยี่ยวเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็เข้ามาในห้อง เราไปดูหน้าบ้าน ก็คือไฟบ้านชาวบ้านอ่ะ มันติด แสดงว่าปลั๊กไฟหลวมเนาะ เมื่อคืนวาน แล้วเราก็เดินเข้ามาในห้อง แล้วเราก็มาขยับปลั๊ก ปลั๊กไฟเนาะ แล้วมันทีนี้ก็ไฟก็ติด เออ เราอะทนนอนร้อนอยู่ได้ตั้งสามชั่วโมง สี่ชั่วโมง คือนอนไม่หลับเลยเนาะ แล้ววันนี้ตอนกลางวันช่วงประมาณ เที่ยงไปหาบ่ายเนาะ เราก็เพลียมาก เราก็นอน นอนหลับ แล้วตื่นขึ้นมาบ่าย บ่ายกว่าๆ บ่ายแก่ๆ เราก็ไปเกลียไก่เนาะ ไก่ห่านรอกินข้าว เสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน นี่ระหว่างทาง ชาวบ้านก็ให้แกงเห็ดมากินเนาะ ก็เลยมากินแกงเห็ด แล้วก็เกียหมาต่อ เสร็จแล้วเราก็อาบน้ำนอน แล้วเราก็ตื่นมาเกียหมา เพิ่งจะเกียไปเมื่อกี้เนาะ แล้วเราก็กินข้าว เราซุปมะเขือกินเนาะ เสร็จแล้วเราก็พาหมาออกไปเยี่ยวตามคลิปเลย ก็คือคนคนนี้ไม่เฟกเลย พูดออกมาทุกอย่างก็คือ คือ คือจากเรื่องจริงหมดอะทุกคน คือไม่ใช่คนตอแหลอะ เข้าใจไหม คือเป็นคนตรงๆอะ อ่ะ แล้วก็ไม่เคยเกลียดใครก่อนด้วยนะ ก็คือเจอคนครั้งแรกก็คือจะเป็นมิตรหมด ส่วนไอ้คนที่มันไม่ชอบเราอะ มันเจอครั้งแรกก็คือมัน มันจะแบบมีปฏิกิริยาคือแบบ คือทำท่าไม่แบบ ไม่ถูกชะตาทุกคน แต่มันไม่ใช่เรานะ เราอะไม่เคยทะเลาะไม่เคยเกลียดใครก่อน เนี่ยเนาะ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาในห้องเนาะ แล้วก็นอนตัดคลิปอ่ะ ตัดคลิปใส่เสียงแล้วก็ลง ก็ไม่มีอะไร แล้วนี่ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนหนึ่งแล้วเนาะ เราก็จะออกไปพาน้องหมาไปเยี่ยวอีกเนาะ เพราะว่าเรากลัวน้องอดฉี่แล้วทีนี้ก็จะเป็น เอ่อ ไตวงไตวายอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวเราพาหมาออกไปเยี่ยวก่อนแล้วเราก็ค่อยมานอนเล่นใหม่ เพราะว่าวันนี้เรากินกาแฟไปสองแก้วเนาะ อันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ก็คือ Apple Story เนาะ เรื่องราวชีวิตในแต่ละวัน คือไม่ ไม่ ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ก้าวก่ายชีวิตใคร แล้วก็ไม่ชอบไปพูดอะไรให้ใครก่อนนะนะทุกคน แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับชีวิตเรา โอเคไหม ส่วนเรื่องของหัวใจก็คือตอนนี้ก็ก็ไม่มีใครนะ ก็คือยังโสดอะ ก็คือยังไม่มีคนที่เราชอบมาจีบเรา และเราก็รักกันอย่างเงี้ย คือมันไม่มีไง แล้วก็แบบก็อยู่กับน้องหมาอย่างเงี้ย คือไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ worry อะไร ที่เหนื่อยก็น่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ตากแดดไปลงสี ตากแดดไปนาอย่างเงี้ย คือเราไม่ชอบแดดอะ เพราะ เพราะว่าเราตัวดำ ผิวเราจะไม่ค่อยขาวไง เราจะเป็นคนแบบผิวสีน้ำผึ้งอะ น้ำผึ้งไหม้อะทุกคนเห็นไหม ดูหน้าดิ